สวัสดีครับผม มื้อนี้จะพามาเบิ่งมาชมบรรยากาศงานลอยกระทงของชาวบ้านบ้านด่านฮังนะครับ อยู่บริเวณเขื่อนเก็บน้ำบ้านด่านฮังครับผม ก่อนจะไปเบิ่งไปชมนะครับ นางรำสวยๆ นะครับ จะพาไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนะครับ สวยๆ งามๆ นะครับ ช่วงนี้มาเก็บภาพเก็บเบิ่งบรรยากาศตอนกลางวันก่อนครับ ค่อยไปเบิ่งไปชมบรรยากาศตอนค่ำคืนนะครับ ผมชีวิตบ้านสมานดาวคะนองคือเก่านะครับ จะพามาเบิ่งมาชมบรรยากาศอันสวยๆ งามๆ คือเก่าครับ ในงานลอยกระทงครับ อยู่บ้านด่านฮังหรือเขื่อนด่านฮัง จัดขึ้นทุกปีนะครับ มื้อนี้มีโอกาสมาเยี่ยมชมนะครับ มีนางรำสวยๆ พี่น้อง มาเบิ่งแล้วชื่นอกชื่นใจครับผม กับบรรยากาศครับของบ้านด่านฮังครับผม มื้อนี้พาไปเบิ่งไปเก็บภาพบรรยากาศงามๆ ครับ ครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ กระทงครับผม ครับ ก่อนจะไปเบิ่งไปชมนางรำนะครับ ผมก็จะพามาเบิ่งนะครับ กระทงนะครับ ตอนเย็นๆ นี่เพิ่นก็จะมีประกวดนะครับ นางนพมาศนะครับ นางงามกระทงครับ ริมน้ำสบายๆ บรรยากาศดีเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ๋อ ครับผม
นี่ นี่ ถ่ายกล้องกับคุณลุงหน่อยนี่
ครับผม
มองกล้องหน่อย
มองกล้องหน่อยหนู โอ้ อยากได้ อยากได้เด้อ
ปล่อยไปแล้ว อ๋อ ปล่อยไปแล้ว
นู่นนู่น ดูนู่น ตัวใหญ่ๆ นู่นน่ะ
สระ เป็นสระ
เป็นอ่างเก็บน้ำเนาะ
เก็บน้ำเนาะ
ครับผมครับ เป็นอ่างเก็บน้ำด่านฮังครับ โอ้ สถานที่ปล่อยนะครับ น้ำใสเย็นด้วยนะครับ มองเห็นปลาเลยครับผม โอ้โห บรรยากาศนะครับ ตอนเย็นครับจะมีการปล่อยลอยกระทงครับ ยิ่งใหญ่อลังการครับ ประเพณีลอยกระทงครับผม เอาคนงามมาตากแดดเนาะครับเนาะ <laughs> ป๊าด พี่น้องเอ้ย แดดกะแดดครับ